ช่วงเรื่องจริงจากปากผู้ใช้ สนับสนุนโดยยาสตรีซีบี ตราเซียนบุญ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพี่สายทองหรือเปล่าครับ
สายทองค่ะ
ครับคุณพี่สายทองผมเอกวชิรพลนะครับจำกันได้เนาะ
ค่ะ ค่ะจำได้
ครับ อยากจะโทรมาสอบถามเรื่องอาการสุขภาพของคุณพี่สายทองหน่อยเนาะพอมีเวลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
ครับคุณพี่สายทองนะครับได้กินยาสตรีซีบีไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อจะถามหน่อยนะครับพี่สายทองก่อนที่พี่สายทองจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ยาสตรีซีบีนี่พี่สายทองมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ปัญหา ปวดขา ปวดขา ปวดจนเดินไม่ไหวอ่ะ
อ๋อปวดจนเดินไม่ไหวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ปวดจนจะไปไหนต้องอาศัยจักรยาน
อ๋อต้องอาศัยจักรยานไป
ค่ะ
ต่อขอโทษทีครับคุณพี่สายทองชื่อจริงชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อสายทองนี่แหละค่ะ
ชื่อสายทองนามสกุลอะไรครับผม
สีตาค่ะ
ศรีตาตอนนี้พี่สายทองอยู่ที่ไหนครับ
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์กม.8ค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลสัตว์กม.8อยู่ ระหว่างธนาคารกรุงศรีกับธนาคารทหารไทยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อกม.8แถวๆตลาดสายเนตรนะ
ค่ะ
มีอาการปวดขาปวดมากจนเดินไม่ไหวต้องใช้จักรยานเป็นผู้นำทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปวดมากเลย
อืม
แต่ก่อนยิ่งเดินไม่ไหวต้องหยุดงาน
ได้ไปหาหมอไหมว่าเขาว่าเป็นอะไร
ค่ะ ไปหาหมอโรงพยาบาลบอกกระดูกเสื่อม
บอกกระดูกเสื่อมแล้วเขาให้ยามากินเยอะไหม
ค่ะ เยอะกินแล้วรู้ว่ามันไม่ใช่
เยอะเลย
ก็ทิ้งอ่ะ
อ๋อไม่ใช่กระดูกเสื่อมหรือยังไง
ค่ะ กินแล้วมัน
มันไม่ถูก
ไม่ดีขึ้นไง
อ๋อไม่ดีขึ้นเนาะ
กินแล้วไม่ดีขึ้น
ก็เลยเปลี่ยน
ค่ะ เปลี่ยนไปตามรักษาตามคลินิกฉีดยาเข็มละ500ก็ไปก็มันก็ไม่ดีขึ้น
อ๋อ
มันก็ไม่ไประคายความเจ็บปวดเลย
ฉีด ไปฉีดยาเข็มละ500ก็ไปฉีดแล้ว
<laughs> ฉีดมาแล้ว
อ๋อพี่สายทองครับปวดอย่างนี้มานานหรือยังครับ
โอ้ยนานแล้วค่ะ เป็นมานานมาก
เป็นมานานมาก
หยุดงานไป4 เดือน
หยุดงานไป4 เดือนเพื่อเพราะปวดนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
หยุดงานไป4 เดือนแล้วก็เขาว่าอะไรดีก็ไปซื้อมากิน
อืม
กระปุกละ700-800ก็ซื้อมากิน
อ๋อ ก็ อันไหนที่เขาว่าดีเราก็ไปสรรหามากินหมดแหละเนาะ
หามากินหมด
เราเพราะว่ายาหมอเราก็กินแล้วก็ไม่ถูกกับโรคถูกอาการของตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวต้องหยุดงานถึง4 เดือน
หยุดงานอยู่4 เดือน
โอ
แล้วก็มากินยาเป็นขวดน้ำอีกขวดละ
้ อ๋อ
1,000 กว่าบาทแต่ก็รู้
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกชื่อเขานะ
คะ
<laughs> ไม่ต้องบอกชื่อยี่ห้อเขานะ
ไม่บอกไม่บอก
<laughs> อ่าครับอ่า
มันก็ดีขึ้น ดีขึ้นอยู่แต่ว่าก็เดินไม่ไหว
อ๋อดีขึ้นแต่เดินไม่ไหว
ดี ค่ะดีขึ้นที่ว่า
ดี
รู้ดีขึ้นระยะหนึ่งอ่ะ
ระยะหนึ่ง
ดีขึ้นระยะหนึ่ง
อืม
แล้วก็แต่มันก็เดินไม่ไหวต้องอาศัยจักรยานอย่างเดียว
อ๋ออาศัยจักรยานอย่างเดียว
<laughs> อ่าอ่า
นะครับ
อ่า
โอ้แล้วอาการอื่นๆพี่นี่มีไหมร่วมกับการปวดเนี่ย
ปวดมันจะปวดจากหัวนะเหมือนปวดเส้นประสาทนะ
โอ้
มันจะทำให้หลังให้แข็งหลังแข็ง คออะไรเอี้ยวไปบางทีก็ หมุนกลับมาเนี่ยมันรู้สึกมันเจ็บนะมันเจ็บเหมือนใช้ไม้ใช้อะไรมาดามอย่างนี้ดามตรงหัวตรงหลังอย่างเงี้ย
เจ็บใช่ไหมฮะ โอ้ เหมือนมันอะไรเหมือนมันคอหัวแข็งๆเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมเอออาการแบบนี้ก็มีด้วยเนาะ
<laughs>
นะเกิดขึ้นจริงกับคุณพี่สายทองเนาะ
ค่ะ
โอ้ความทรมานนี่คงไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าวถึงแหละทรมานมาก
ไม่อยากอยู่เป็นคนเลย <laughs> ไม่อยากอยู่เลย
โอ้ไม่อยากอยู่เป็นคนเลยเหรอ มันหงุดหงิดมันทรมานใช่ไหม
มันทรมานมากหน้านี่ก็จะยุ่งตลอดเวลา
ทำงาน โอ้หน้าก็ใช่ครับผมเห็นหลายคนฮะแม่ค้าแม่บ้านอะไรโอ้
อืม
บางที คุณผู้ชายก็ต้องเข้าใจภรรยานะว่าบางทีเขาเจ็บปวดบางทีก็รับหน้าที่ต่างๆมากมายซักผ้าไปนี่คิ้วอยู่บนกลางหน้าผาก
ค่ะ
<laughs> เออนะครับโอ้แต่ถือว่าทรมานมากๆเลยใช่ไหม
ทรมานจนไม่อยากอยู่เป็นคนเลยก็
ไม่อยากอยู่เป็นคน
นั่งภาวนาก็บอกว่าเออถ้าจะให้เจ็บปวดอยู่อย่างนี้ก็ขอให้ตายไปเถอะ
อืมอย่าได้ทรมาน
<laughs> ขอให้มาเอาไปเถอะ
อย่าได้มาทรมานใช้กรรมเวรใช้กรรมอย่างนี้เลยเนาะ
<laughs> จนไม่อยากอยู่เลย
โอ้แล้วเข้าจุดเลยหลังจากที่พี่สั่ง ซื้อผลิตภัณฑ์ยาสตรีซีบีไปเนี่ยพี่สายทองกินไปกี่กล่องครับ
กินไปซื้อมากล่องแรกก็กินไม่หมดถึงกล่องหรอก
อืม
แบ่ง
ครับ
แบ่งให้คนอื่นเขากินด้วย
อืม
แบบกินไปแล้วประมาณ3-4 วัน พี่เนี่ยจะเป็นคนรู้กินยาไม่นานหรอกจะรู้เลยว่ายาอันไหนดีไม่ดีจะรู้เลย
ดีไม่ดีถูกกับตัวเองไม่ถูกเนาะ
ยาอันไหน อันไหนถูกกับเราจะรู้เลย ก็แบ่งให้เขากินแต่ก็กินติดต่อกันนั่นแหละ
อืม อ๋อ
ก็ได้ ประมาณหนึ่งกล่องนี่แหละที่กินมาเนี่ย
ที่ว่าอาการเห็นเด่นชัดว่าสิ่งต่างๆที่พี่เป็นมาเนี่ยมันดีขึ้นนี่ประมาณหนึ่งกล่องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หนึ่งกล่อง
ไม่ถึงหนึ่งกล่องหรอกมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ถึงกล่อง อ๋อแล้วสิ่งที่พี่ปวดอยู่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ปวดนี่ก็ แบบตอนแรกจะขึ้นบันไดมันจะเหนื่อยมันจะหายใจไม่ทั่วท้องมันจะปวดร้าวมากขึ้นไปทำงานน่ะมันต้องขึ้นถึงชั้น
อืม
5เอาผ้าเอาอะไรไปตากอย่างนี้
โอ้ ครับ
ทีละ2 ถังนี้หิ้วขึ้นไป
อืม
เดี๋ยวนี้สบาย
ขึ้นได้สบาย
<laughs> ขึ้นได้ตลอด
ไม่ปวดแล้วใช่ไหมครับ ยังปวดอยู่หรือเปล่าครับพี่
มันก็มีปวดอยู่ค่ะถ้าขึ้นบันไดสูงๆนี่
อืมแต่เราก็ทำงานได้
ทำได้ค่ะไปได้เดินกับพื้นนี่เดินไปไหนไปได้หมด
มันแตกต่าง อ๋อ
ถ้าไม่ขึ้นบันไดไปทั่วไปได้ทั่ว
อืมปกติแต่ก่อนนี้ไปได้ไหม
ไปไม่ได้ค่ะ
อ๋อแต่ก่อนไปไม่ได้เนาะ
ค่ะ
เออตอนนี้คือไปไหนขึ้นไหนไปไหนขึ้นบ้านเดินตามทรงตามซอยได้สบายแล้ว
ได้ สบายไม่
ไม่ต้องพึ่ง
จักรยานไม่ขี่เลย
อ๋อ
กินยาสติมา4
จักรยานเป็นมันเลย
วันหรือ5 วันแหละ จักรยานปล่อยทิ้งเลย
อ๋อเดินได้สบายเลยเนาะเดินบ่อยๆครับเดินบ่อยๆเหมือนออกกำลังกายในตัวเนาะ
เดินอย่างเดียว ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเรื่องที่พี่ปวดนี่ถือว่า แทบจะไม่มีแล้วเนาะ
ค่ะ
แทบจะไม่มีแทบจะเป็นปกติแล้ว
ดีมากๆเลย
นะครับเรื่องความปวดถ้าใครเคยปวดก็คงจะรู้ว่ามันทุกข์ทรมานขนาดไหนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ทุกมากมากเลย
โอ้นะฮะวันนี้ก็เห็นเด่นชัดเลยนะพี่สายทองกินไปประมาณกล่องแล้วก็เพิ่งซื้อไปอีกประมาณ2กล่องเนาะ
ค่ะ ค่ะซื้อมาอีก
นะครับ ก็เห็นเด่นชัดนะฮะถ้าไม่ดีก็คงไม่ซื้อซ้ำ นะฮะ
โอ้ยไม่ดีไม่ซื้อแล้วเนาะ
นะครับอยากให้พี่สายทองฝากถึงคุณผู้ฟังหน่อยว่าคนที่มีปัญหาและบางคนว่ามาหลอกกันหรือเปล่าหรือว่ารู้กันหรือเปล่ามาแกล้งให้โทรบอกอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่านะ พี่สายทองนี้พูดจากใจหรือเปล่าครับ
คะ
พี่สายทองนี้พูดออกจากใจหรือเปล่าหรือว่าเรามาเตรียมกันมาแกล้งหลอกคุณผู้ฟังหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะแต่ก่อนทำงาน มาเดินไม่ได้จริงๆหยุดไปตั้ง4 เดือนนั่น
ครับ
อ่า
อันนี้ถือ
จะลุกจะเดินนี่โอ้เห็นเขาเดินนี่ อิจฉาเขาเห็นเขาเดินได้
อ๋อนะเป็นความ
จริงมันเป็นเรื่องจริง
จริงที่เกิดขึ้นเนาะ
ยาอันนี้อ่ะ อืม
ถือว่ามั่นใจเนาะ
ค่ะกินตลอดเลย
โอเค ครับผมก็ขอบคุณคุณพี่สายทองมากๆที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์บอกเล่าถึงอาการตัวเองสู่คุณผู้ฟังอีกหลายท่านที่มีปัญหาเนาะพี่สายทองเนาะ
<laughs> ค่ะ
นะก็ขอให้พี่สายทองนะดีวันดีคืนเร็ววันเร็วคืนกินยาตรงเวลาสม่ำเสมอมันก็จะดีขึ้นเองเนาะ นะครับขอบคุณพี่สายทองมากๆนะครับที่มาร่วมแบ่งปันวันนี้นะครับพี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ สนใจผลิตภัณฑ์ยาสตรีซีบี ตราเซียนบุญติดต่อสั่งซื้อได้ที่โทรศัพท์ 083 754 5320 083 754 5320